ถ้าคุณหญิงมาเป็นหัวหน้าพัก่ันจะว่า,ยาอ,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 อย่างไรคุณหญิงก็เป็นคนไม่ชอบการเมืองที่สุดนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของเกมการเมืองซึ่งจะหนักขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครและผมย้ำนะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้การสูงสงฮะภาคใตเค้เจอทั้งโควิด1 i นะครับเจอทั้งสถานการณ์ความรุนแรง โควิด1 9ปฏิเสธไม่ได้มันเกิดขึ้นจากการหลบหนีของคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาและเหตุการณ์ความุแรงปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพักการเมืองซึ่งอยู่ในประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาเลเซียนั่นหมายความว่าต้องแก้ให้ตรงจุดเพราะเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานครเหตุการณ์ในภาคใต้เป็นการบงการและบัญชาการเหตุการณ์จาก สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะไม่หนีไม่พ้นนะเรื่องของคลิปลับตอนแรกว่าโดนลบหายไปแล้วสุดท้ายก็ได้มาจนได้ไปดูคลิปลับกันก่อนนะจากนั้นไปดูเรื่องของม็อบที่มีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะรถบรรทุกฮะที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ไปล้อมทำเนียบรัฐบาล ท่านบอกให้ผมถามท่านว่าถ้าคุณหญิงมาเป็นหัวหน้าพรรท่านจะว่าอย่างไรคุณหญิงเป็นคนไม่ชอบการเมืองที่สุดกระไดไฟโน,นแต่แตท่านถามผมถามวันนี้ว่าถ้าสิ้นเดือนผมไปทบกับเจ้านาย ให้ถามหน่อยว่าถ้าคุณหญิงรับปากว่าจะมาเป็นหัวหน้าพักท่านทักษิณจะว่าอย่างไรถึงว่าคุณหญิงอาจจะอายุมากไปนะเพราะเป็นคนไม่ชอบความป็นสุิมไม่ชอบไม่ชอบงานก็นเกาผมมีผมมีหลายหลายแนวทางรองว่า แต่ละแนวทางเนี่ยสอสอที่คิดจะออกรับตังค์เข้ามาแล้วตัอตังค์ไปคือะคือท,ที่นี่แหลบ้านรน้นภาษีสรรพสามิตเนี่ยอยากจะบอกตรงตรงเลยสมัยท่านนายกอภพสิทธิ์นะครับขึ้นมาถึงส0ิบาทเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมได้มีการกระทุงเนี่ยท่านออกปองส่วนลดมาให้เราไปตามเวลาเราเติมน้ำมันมกถกกวันหนึ่งพบาทก็จะมีส่วนลด300อะไรอย่างนี้เป็น,ปน,ปน,ปนต้นนะฮะแต่สิ่งที่อดีตที่ผ่านมาการแจกุกอีองเนี่ยมันเกิดการทุจริตมากผมเองในฐานะที่ไปเรียกร้องขอรัฐบาลชดเชยแต่ผมกลับไปบอกว่าเฮ้ยท่านสุเทพยกเลิกเ,เพราะมันเกิดการทุจริตเราจะไม่เป่องือใไรเพราะนั้นครั้งนี้ถ้าจะลด มีการชุมนุมของรถบรรทุกนะครับชุมนุม ลุนพี่แต่ว่าว่ายน้องเลยเถอะว่าพอเถอะท่านดราม่าไม่ธรรมดานะโทนี่ถึงขนาดสวิงสวายยกมือไหวป้ประลกปรกร้องขอให้พอแล้วบอกตัวเองสิโทนี่หนีคดีไปอยู่ต้องดูใบเป็นนักโทษหนีคดีหยุดได้แล้วหยุดปวนประเทศไทยได้แล้วไม่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอว่าตัวเองทําอะไรไว้กับประเทศชาติน้องตัวเองก็ต้องหนีคดีลูกน้องตัวเองก็ติดคุก คนที่เชียร์ตัวเองติดคุกตายไปตั้งกี่คนแล้วพูดความจริงสิโทนี่ถ้าไม่กล้าพูดหุบปากไปเลยหุบปากไปเลยปากไปเลยปากไปเลยพอแล้วเนะพอแล้วอำนาจก็พอแล้วอะไรทุกอย่างก็พอแล้วหุบปากไปเลยพอให้ให้คนรุ่นใหม่มาทําปากไปเลยท่านหยุดดีกว่าหุบปากไปเลยหุบปากไปเลย ในเชิงงานวิกคระนะฮะเราคงเห็นชัดเจนว่าเพื่อไทยนะซึ่งมีการประชุมสสตอนนี้นะครับทางพี่ศรีสุวรรณจันยานะครับแล้วก็ในฝั่งของเรืองไกรก็ไปร้องยุบพักเพื่อไทยนะครับเพราะว่าทักษิณเข้ามาทำการครอบงำพักการเมืองนะซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายพรบเลือกตั้งตอนนี้ก็มีการร้องเรียนแต่สิ่งที่เราเห็น นะครับชัดเจนว่าคนที่เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่บัญชาการเหตุการณ์เป็นใครนะครับและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พูดเองนะบอกว่าถ้าท่านไม่มาเอาภรรยาท่านมาไหมนะเพราะว่าอะไรก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะครับซึ่งนักเิียก็ตอบไปแล้วว่าไม่เอามานั่นแนหะเป็นที่มาของว่าจะเป็นลูกสาวจะเอาพียวพันมาบ้าง ะะจะเอาลูกทักษิณมาบ้างซึ่งหลักคิดลักษณะเช่นนี้นะฮะเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะในฟิลิปปินส์นะครับที่ฟิลิปปินส์นี่เหมือนมากเพราะว่าตระกูลมาคอสเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องของการทุจริตอย่างต่อเนื่องและล่าสุดในฟิลิปปินส์นะตระกูลมาคอสก็จะลงแข่งขันการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีหลังจากเฟรเดเร็ดมากอสนะครับถูกข้อกล่าวหานะครับติดคุกติดตารางไปสําหรับฟิลิปปินส์ในเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวก็เคยเกิดขึ้นนะ ในอินเดียนะฮะก็เป็นลนักษณะแบบนี้นะครับก็มีตระกูลเดียวนะครับเข้ามาบริหารจัดการก็ตระกูลของคนอินเดียนะครับในฝั่งของเกาหลีใต้ก็แบบนี้เกาหลีใต้ก็แบบนี้เลยก็เป็นเกาหลีใต้ก็เป็นตระกูลของคิมจองอึนเนี่ยคิมจองอึนคิมจองอึนนี่ก็เป็นกระบวนการที่ใช้คนตระกูลเดียวแต่ในฟิลิปปิน เขาเป็นประธานาธิบดีในะกรบในเกาหลีใต้เขาเป็นประธานาธิบดีนะครบคานทีเนี่ยตระกูลคานทีเนี่ยเขาเป็นประธานาธิบดีในอินเดียแต่ในประเทศไทยเป็นเพียงสูงสุดได้เพียงนายกรัมรีจึงไม่ต้องแปลกใจแหละนะที่มีการพยายามที่จะยึดอำนาจสูงสุดในการปกครองในสถานการณ์ปัจจุบันม็อบที่น่าสนใจคือม็อบ สิบเพราะที่มีการออกมาเคลื่อนไหวซึ่งข้อเรียกร้องครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็เรียกปร,ประชุมด่วนนะครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่จะแก้ไขปัญหาราคาน้ํามันที่ตกต่ำในเชิงงานสังเคราะห์นะก็ตอนนี้ทุกอย่างมันชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆละนะคงรู้ทุกอย่างว่าตลอดระยะเวลานับปีที่ผ่านมาใครอยู่เบื้องหลัง มันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเป็นของนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับบมจบริษัทจำกัดซึ่งมันต่างกันคือกระบวนการกฎระเบียบแต่มันเหมือนกันก็คือว่ากระบวนการในพฤติกรรมมันเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทจำกัดไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองเป็นนิติบุคคลเหมือนกันเสมือนบุคคลนะไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไม่เปว่าจะเป็นบริษัทจำกัดนะครับหรือว่าเป็นบริษัทเหมือนกันเลย นะครับเป็นหลักคานิติบุคคลซึ่งหมายว่ามันต้องมีผู้บริหารและมันต้องมีเจ้าของทําไมเป็นแบบนี้เพราะัธรรมนูญของประเทศไทยเขียนแบบนี้และไม่ทําการปฏิรูปล่าสุดพี่ไยบูลเนี่ยก็ไปเดินเกมผ่านรัฐธรรมนูญพรรคประธิปัตย์ก็ผ่านรัฐธรรมนูญจะใช้หลักคิดของบอมจด้วยการบัตรเลือกตั้งสองใบเข้ามาดมําเนินการยิ่งทําแบบนี้ยิ่งเละคอยดูนะฮะผลออกมาจะเป็นยังไงยิ่งเละ ตอนนี้นะฮะพรรคเพื่อไทยก็มีการปรับพักเนะเขียนลายเซ็นทักษิณเลยขึ้นเป็นโลโกโพ้พรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาชัดเจนฮะก็มีการเคลื่อนไหวในกรับเ้านักศิล์ก็ประกาศให้มีการรวมกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยแล้วที่ผ่านมาคนของก้าวไกลคนของเพื่อไทยที่เคลื่อนไหวดูมินเยียดยม้มอาคาตมาดลายสถาบันพระมหากษัตริย์โอ๊ตกลงเป็นคนของใครกันแน่แน่นะ่าคิดนะฮนะนะ ผมนึกบอกว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยประโยชน์ทางการเมืองมันมีผู้บัญชาการเหตุการณ์ตอนนี้คงชัดเจนมากขึ้นนะครับถามว่าเขาปรับทัพบตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเขากําลังเร่งทําอะไรเขากําลังเร่งทําการล้มพลเอกปริยุทธ์ให้เร็วที่สุดตามกําหนดการที่เขาวางไว้ว่าจะล้มในเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ให้ได้เขาพูดอะไรจะล้มหนึ่งกุมภาพันธ์ล้มในเดือนธันวาคมไม่ลอดละธันวากุมภาก็ไม่ลอดแล้ว นะครับปี64-65เนะี่ยไม่รอดแน่นอนเขาจึงเร่งปฏิกิริยาทางเกินมือไม่ต้องแปลกใจฮะลด10ล้อออกมาเคลื่อนไหว10ลอ้อชุดนี้ก็ยอมรับมาสมัยคุณภิพิทธิเวชาชีวะเนี่ยนะครับก็มาเรียกร้องนะครับให้มีการลดราคาน้ำมันการลดราคาน้ำมันเนี่ยจะให้25บาทที่ผ่านมาในยุคข,ของคุอภิพิษธิเวชาชีวะให้คูปองแต่ปรากฏว่าเกิดการจุดิจนเป็นที่มาของต้องมีการยกเลิก แนวทางแก้ไขผมยืนยันในการแก้ไขปัญหาเรื่องของราคาน้ํามันเนี่ยนคะครับถ้าจะแก้ไขปัญหาระยะยาวารัฐบาลจะทําให้สภาวะเศรษฐกิจดีตลอดเหมือนกับพลเอกเปรมต้องแก้ปัญหาระยะยาวระยะยาวก็คือว่าเลิกอัตราลอยตัวน้ํามันแล้วเอาเงินภาษีของประชาชนทั้งหมดที่ได้ไปอุดหนุนราคาน้ํามันให้มันตามลงเศรษฐกิจสังคมการเมืองจะดีขึ้นระยะยาวๆเลย นะครับเพราะความผิดพลาดในยุคข,ของพลเด็กชาวิตยยงใจยุธนะฮะที่มีการปรับอัตราน้ํามันลอยตัวและเอาเงินที่จะมาอุดหนุนเรื่องของราคาน้ํามันไปทําการสร้างถนนเพราะอะไรทราบไหมฮะมันได้ผลประโยชน์จากการสร้างถนนไงสิ่งที่ตามมาคืออะไรมันนี่ไงสิ่งที่เห็นประเทศไทยก็วนอยู่ที่เดิมเดี๋ยวเศรษฐกิจด,ดีเศรษฐกิจร้ายคุมเศรษฐกิจไม่ได้มันไม่สเตเบิลมันขึ้นไปตามราคาตลาดโลกพอมหาอำนาจนเล่นงานกันเอง นะครับเล่นสงครามน้ำมันผมบอกว่้อเตือนน่ระวังให้ดีเรื่องของราคาน้ำมันเห็นไหมรถทุทุกมาเลยฟลุกขนาดเลยนะนะครับและที่สําคัญนะตอนนี้สถานการณ์การเมืองก็จะหนักขึ้นนะภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นหลังจาก21สิงหาหลังจาก28กันยานและหลังจาก30ตุลาและจากนี้ไปก็จะมีหนักกว่านี้อีกนะหนักขึ้นเรื่อยๆตอนนี้จะหนักขึ้น15เท่านะการเสียชีวิตของศิลปินนักร้องนักแสดงดาราผู้กำกับ ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรายวันอย่างต่อเนื่องหลังจากวันที่30ตุลาจะหนักกว่านี้นะผมเรียนย้ําจะหนักกว่านี้นะครับม็อบที่มาตอนนี้ก็มีการปรับกลยุทธ์รัฐบาลเข้ามาทําการเจียจารจะแก้ปัญหายัางไงให้ราคาน้ามันจะออกเป็นคูปองจะดําเนินการอย่างไรให้ลดขนส่งให้ราคาน้ามันมันถูกลงแต่ลดขนส่งไม่ใช่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไงการแก้ปัญหาหระยะยาวคุณบอกว่า เรื่องของไบโอดีเซลต้องเดินเกมไบโอดีเซลก่อนแล้วก็เรื่องการอุดหนุนาราคาน้ํามันนะครับและสิ่งต่อไปคือเรื่องอะไรเรื่องอัตราการลอยตัวราคาน้ํามันตอนนี้ฝั่งยุโรปก็ทําไงแก้ใช่ไหมทราบไหมฮะเรื่องของราคาน้ํามันเขาใช้วิธีการสนับสนุนเรื่องรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นรถ10ลอ้6ลอ6กล้อรถ2ลอ้อรถตู้เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดแล้วเอาพลังงานมาจากไหนเขาสนับสนุนให้ใช้โซลาร์เซล รัฐบาลถ้ามาเดินเกมนี้ในระยะยาวซึ่งโอเคเข้าใจทำไปบางส่วนละนะรับดีพลังงานในสมัยก่อนเนี่ยรุ่นก่อนเนี่ยนะฮะที่ผมเคยเรียนไว้โอเคเอาไปทําบางส่วนละวทาเรื่องของโซลาเซลล์ปัจจุบันเนี่ยปัญหาของโซลาเซลล์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรต้นทุนสินค้ามาจากจีนหมดแต่ปรากฏว่าผู้เอาไปติดตั้งเนี่ยหน่วยงานภาครัฐเทศบาลหน่วยงานภาครัฐกรมควบคุมมลพิษนะครับ คนกลางคือผู้ติดตั้งเรียกค่าตอบแทนสูงถึง3เทา่าต้นทุน10กิโลวัตต์ไม่ถึงแสนบาทปรากฏว่าเรียกกัน3ามแสนสี่แสนในการติดตั้งอ้างว่าค่าใบอนุญาตนะครับซึ่งรัฐบาลแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่องของพลังงานในยุโรปเนี่ยเขาแก้ปัญหายัางไงเขาเลิก ตอนนี้ในปี2535้ายบาเขามีนยวบยเลิกใช้รถน้ำมันทั้งหมดตอนนี้รถน้ำมันที่มีทั้งหมดเลิกขายเขาเลิกผลิตตอนนี้รถน้ำมันถูกมากเขาเลยมาขายเหมมาขายเอเชียเพราะอะไรเพราะยุโรปเผชิญกับปัญหาราคาน้ำมันไม่ต่างจากประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่เขาจึงจะเลิกน้ำมันทั้งหมดแล้วใช้พลังงานไฟฟ้าแทนเพื่อไม่ให้ตะวันออกกลางเป็นผู้กาหนดเกมตอนนี้ทางออกของไทยดีที่สุด ต้องสนับสนุนรถไฟฟ้าต้องสนับสนุนโซล่าเซลล์เราจะไม่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้อีกเลยในระยะยาวๆเลยนะฮะแต่ในระหว่างระยะสั้นระยะกลางเนี่ยที่ระยะยาวเนี่ยมันต้องแก้ด้วยการอุดหนุนแก้ด้วยการลอยตัวแก้ไปก่อนแล้วเลิกใช้รถน้ำมันนะครับหันมาใช้รถไฟฟ้าเราก็จะไม่มีปัญหา รัฐบาลก็จะไม่มีปัญหาประเทศก็จะไม่มีปัญหานี่แหละคือเรียกว่ายุทธศาสตร์ของชาติและการปฏิรูปพลังงานระยะสั้นกลางและยาวหนึ่งในการปฏิรูปประเทศเข้าใจยังฮะผมเรียนมาโดยตลอดว่าพุเอกว่ายุทธวางพิษวางพิษเข้าใจยังตอนนี้ผมบอกกันนะว่าเรื่องของพลังงานเขาทาแบบนี้นะครับฝั่งยุโรปเขาทาแล้ว เพราะเขาไม่ต้องการให้ตะวันออกกลางเป็นผู้กําหนดเกมกําหนดสถานการณ์ซึ่งตอนนี้มีรัสเซียและจีนเข้าร่วมด้วยเขาแก้ด้วยการเลิกลดน้ํามันมันเลยถูกลงช่วงนี้มันถูก2 0 3 0มเนี่ยมันถูกก็เพราะว่าฝั่งยุโรปเขาเลิกใช้แล้วยี่ห้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นวอลโวไม่ว่าจะเป็นเบนท์ไม่ว่าจะเป็นโฟกือทุกยี่ห้อเลิกผลิตแล้วมีโตโยต้าพยายามจะดื้อผลิตนะจะขอให้ UN เนรับรองแต่เขามีเล่นด้วยเพราะไม่งั้นเนี่ยฝั่งยุโรปเนี่ย จะตูอยู่ภายใต้อานาตของตะวันออกกลางนะครับตอนนี้นี่คือการแก้ไขปัญหางานในระยะยาวแต่ประเด็นที่น่าสนใจเราเห็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองกลิปวิดีโอที่มีการเคลื่อนไหวรู้ชัดเจนมีการัญจากการเหตุการณ์ม็อบที่เคลื่อนไหวม,มาทุกมอ็อบผมเรียนย้ำนะทุกม็อบมีเจ้าของใครเป็นเจ้าของมอ็อบเป้าหมายในตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าสภา,าวะเศรษฐกิจไม่ดี สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำราคาน้ํามันมันสูงขึ้นเพราะเรื่องของสงครามน้ํามันซึ่งผมเตือนไว้แล้วมันจะเกิดสงครามน้ํามันนะนะครับประกอบกับสถานการณ์โควิดมันคลี่คลายราคาน้ํามันจะดีดสูงขึ้นสงครามน้ํามันมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าฝั่งยุโรปเนี่ยพ่ายแพ้สงครามตะวันออกกลางรัสเซียจีนจึงจัดหนักไงใช้เรื่องของน้ํามันเป็นเครื่องมือในการเล่นงานสหภาพยุโรปเราเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมณฑลของจีนและหนึ่งในมณฑลของมูลรัฐของสหรัฐอเมริกาจึงตก เป็นเหยื่อ <Yeah. S 1> ของช้างสารที่พุ่งชนกันทางออกผมเรียนแล้วนะครับนะฮแต่เรื่องของมอบตอนนี้รฐบาลต้องแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของเกมการเมืองซึ่งจะหนักขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานะครและผมย้ำนะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้กาสูงๆฮนะภา,าะคใต้เจอทั้งโควิด -19 นะครับเจอทั้งสถานการณ์ความรุนแรง โควิด -19 ปฏิเสธไม่ได้มันเกิดขึ้นจากการหลบหนีของคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามาและเหตุการณ์ความรุนแรงปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพักการเมืองซึ่งอยู่ในประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาเลเซียนั่นหมายความว่าต้องแก้ให้ตรงจุดเพราะเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานครเหตุการณ์ในภาคใต้เป็นการบงการและบัญชาการเหตุการณ์จากคนคนเดียวกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะตื่นเธอชาวไทยอย่าลับในลุมลชาจะเรื่องดารงก่อข้อา ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทยตื่นจากฟุ้งเฟ้อุ้งเือ กลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง น้าเราคงต้องแตกสลา